สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระขุนแผน ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม นะครับ เอามา 4 รุ่นนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ได้ศึกษากันนะครับ ในพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ขุนแผนขี่หงพายนะครับ ตามประวัติท่านก็จะสร้างพระขุนแผนเริ่มตั้งแต่ปี 2500 โดยหลักๆที่ท่าน สร้างพระพิมพ์ นี้นะครับ ก็จะเน้นหนักไปทางเมตตามหานิยม พระขุนแผนของท่านนะครับ แม้จะเป็น เนื้อดินหรือเนื้อผงเนี่ยท่านก็จะมี ส่วนผสมของผงพายกุมารลงไปด้วยนะครับ พระที่ท่านเสกเนี่ยนะครับจะมีอาการ 32 เรียกจิตเรียก พูด ใส่เข้าไป พระขุนแผนของท่านไม่ว่าจะเป็น เนื้อดินหรือเนื้อผงนะครับ ท่านก็มักจะใช้ ผงผี เถ้าอังคาร หรือผงขี้เถ้ากองฟอน อย่างน้อยก็ใช้ดินเจ็ดป่าช้า ดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดท่า ดินเจ็ดนา คือเป็นดินอาถรรพ์ที่มีพูดมีพลาย มีดวงจิตวิญญาณอยู่ สามารถเรียกรูปเรียกนาม สูตรสนธิได้เร็ว คนที่เล่นพระขุนแผนมักจะเสาะแสวงหาพระขุนแผนของหลวงพ่อกวย เพราะว่าท่านเสกทางเมตตามหานิยม ถ้าได้พระขุนแผนของท่านไปแล้วเนี่ย ไปหาผู้ใหญ่เจรจางานสำคัญ ก็จะประสบความสำเร็จทุกประการ เอาละครับ คราวนี้เรามาดูที่องค์พระนะครับ ในพิมพ์นี้นะครับก็มี เป็นพิมพ์ที่ท่านทำเองแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ท่านสั่งทำจากโรงงานก็ มีนะครับ แล้วในพระ ขุนแผนพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับ ของหลวงพ่อกวยเลย เพราะว่าเท่าที่ดูนะครับ ไม่มีพระเกจิองค์ไหนที่ ทำ เป็นรูปแบบของ พิมพ์นี้นะครับ ออกมาเลยครับ แล้วก็ราคาเล่นหาก็ยังไม่รุนแรงนะครับ ยังเป็นพระที่อยู่ในราคาหลักพันนะครับ ก็ยังสามารถ เช่าหาได้นะครับ แล้วก็เขาก็มีหลายเนื้อนะครับ มีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ นะครับ เราก็ดูรายละเอียด ของผิวพรรณวรรณะ ก็ เห็นไหมครับ ในพิมพ์นี้ก็ มีทั้งเป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อทำเอง พิมพ์โรงงานก็มีนะครับ เส้นสายก็ จะเป๊ะ จะมีความสวยงามมากกว่านี้นะครับ แต่ก็เป็นพิมพ์ทรงนี้แหละครับ พิมพ์ขุนแผน ขี่โหงพาย นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์นี้เพียงแต่ว่ารูปแบบ ของพิมพ์ทรงอะไรก็จะมีความเรียบร้อย นะครับ เส้นแนวตั้งก็เป็นฉากไม่โอนเอ็นนะครับ จะมีความสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ที่บ่งบอกถึง ความเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนองค์นี้นะครับก็เป็นพระขุนแผน ปก กุมาร หลังยันนะครับ <coughs> เนี่ยครับจะมีความสวยงาม นะครับมียันด้านหลัง นะครับเนื้อ ดูแล้วนี่เป็นเนื้อผงนะครับ เหมือนผงน้ำมันนะครับ เนื้อผงแต่มีความแกร่ง ในพระขุนแผนของหลวงพ่อกวยนะฮะผมก็ มี หลายพิมพ์นะครับแล้วก็มี หลายองค์เหมือนกันนะครับก็ มีความ ชื่นชอบใน พุทธศิลป์ เป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูบางองค์ก็ อาจจะมีการ ก๊อปปี้แบบ เลียนแบบพุทธศิลป์มานะฮะ บางอันก็ เป็นพุทธศิลป์ที่ท่าน คิดขึ้นมาเองนะครับ ก็ให้ความสวยงาม ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ ในพิมพ์นี้ก็มีพระเกจินะครับหลายองค์ที่ทำออกมานะครับมีกุมารนอนอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์พนมมือ เนี่ยครับ เนื้อผงที่มีความ เก่านะครับ มีความเก่ามากๆก็จะดูแกร่ง แต่พระของหลวงพ่อกวยท่านค่อนข้างทำออกมา เยอะครับ ทำออกมาเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คิดพิมพ์ขึ้นมาเองแล้วก็ เอาพิมพ์มาจากพิมพ์พระ เก่าพระกุโบราณนะครับ ซึ่ง บางทีการหา ประวัตินะครับว่า ทำออกมาจากวัดของท่านเลยไหมหรือว่าออกมาจากวัดที่ท่านไป ช่วย ฟื้นฟูแล้วก็พัฒนา นะครับ ก็ ต้องมาหาประวัติตรงนี้ครับว่า พระเนี่ย ทำออกมา เมื่อไหร่พ.ศ.อะไร ไอ้ตรงเนี้ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ต้องศึกษาครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า เป็นพระที่ ท่าน ทำออกมาจริงไหม ซึ่ง มันก็ยากอยู่นะครับ เพราะตอนนี้ผมดูในตลาดแล้วเนี่ย พระหลวงพ่อกวยเนี่ย ออกมาเยอะ บางที่ ก็รับรองบางที่ก็ไม่รับรอง นะครับก็ยัง พิสูจน์ เขาก็อาจจะใช้คำว่า ข้อมูลเขาน้อย ก็ยังไม่ปฏิเสธนะครับว่า มี หลวงพ่อ ทำจริงหรือไม่จริง คือไม่สามารถฟันธงได้นะครับ ในบางสถาบันนะครับก็อาจจะมีข้อมูลน้อย หรือว่ามีข้อมูลแล้วไม่ชัดเจน ก็ไม่สามารถฟันธงได้นะครับ แต่เท่าที่ ผมดูนะครับ พระ หลายๆพิมพ์นะครับ ที่เป็น อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์อย่างพระพิมพ์เนี้ยผมเคย ได้มา เคยได้มาเมื่อ เกือบ20 ปีได้นะเกือบ20 ปีได้ คือได้มาหลายองค์แล้วก็หลายพิมพ์ซึ่งตอนนั้น เราดูเนื้อหาแล้วก็ไม่เก่าเท่ากับพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ แต่คราวนี้ดูลักษณะเนี่ยอย่างพิมพ์นี้ก็ได้มานานแล้วนะคราวนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะ พิมพ์เนี่ย เป็นเอกลักษณ์ เฉพาะ นะครับก็ตอนนั้นบอกเลยว่าได้มาก็ยัง หาไม่เจอว่าเป็นของหลวงพ่อองค์ไหน นะครับ แต่รู้แล้วล่ะว่าเป็นพระพิมพ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับ คนที่ออกแบบพุทธศิลป์ แบบนี้ออกมา ก็ มีเอกลักษณ์ ถ้าไม่มีเอกลักษณ์เลยเนี่ยเขาจะไปออกแบบที่ว่าก๊อปปี้พิมพ์ เก่าๆพิมพ์บ้านกลาง อะไรพวกนี้นะครับ อย่างองค์เนี้ยครับ พุทธศิลป์เนี่ย <coughs> พุทธศิลป์เนี่ยบอกเลยว่าก็คล้ายๆกับ พิมพ์บ้านกลาง นะครับ แต่เพื่อ ให้เป็น พระของหลวงพ่อกวยก็จะมียันตัวนี้นะครับยันมิเนี่ยอยู่ด้านหลัง นะครับพอเราเห็นแค่นี้ปุ๊บเรารู้แล้วว่าเป็น พระของ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับที่ ทำออกมาซึ่งเป็นเอกลักษณ์ และก็หลวงพ่อองค์อื่นนะครับที่เราเห็นกันอยู่ยังไม่มีใครทำออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะงั้นเนี่ย หลวงพ่อกวยท่านเนี่ยทำออกมา ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ มีประวัติการทำเนี่ย ด้วยที่ว่าทำออกมาเยอะเนี่ยทำออกมาหลายพิมพ์ นะครับพิมพ์หนึ่งก็ทำออกมาเยอะ นะครับ ทำให้ บางทีเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ยืนยันได้ว่า เป็นพระที่หลวงพ่อ ทำออกมาเองทั้งหมด นะครับเพราะว่าบางพิมพ์เนี่ยคือท่านไปเห็นพระพิมพ์นี้สวย นะครับ พระในตลาดเนี่ยพิมพ์นี้สวยท่านอยากเอามาใช้ ท่านก็เอามานะครับ เอามาแจกญาติโยม ที่วัด หรือว่าเป็นที่วัดที่ท่านไปบูรณะ ที่ไปช่วยบูรณะเนี่ย ซึ่ง พระพิมพ์เนี้ย วัดอื่นก็เอาไปก็มี นะครับ ที่ไปเห็นมาอาจจะไปเห็นที่ โรงงานที่ผลิตพระแล้วชอบใจ หรือไปเห็นวัดที่ท่าน อย่างเช่นวัดระฆังซึ่งเป็นวัดที่ท่านอยู่ในช่วงหลวงปู่นาคเงี้ยท่านเห็นพิมพ์พระของหลวงปู่นาคสวยถูกใจเงี้ยท่านก็
พระขุนแผน พิมพ์ทรงพลใหญ่
เอาพิมพ์พระท่าน
เนื้อดิน เป็นพระยุคแรกๆนะครับ
ของหลวงปู่นาคเนี่ย เอามาทำเป็น
ที่ท่านสร้างเอง ก่อนปี 2500 ด้านหลังนะครับก็จะม
พระของท่านแล้วก็แจกจ่ายญาติโยม บางทีเนี่ย มันก็เลยทำให้
ี การจานยัน ด้วยลายมือ
การพิสูจน์ทราบว่าเป็นพระที่ท่าน
ไว้ที่ด้านหลัง นะครับบางองค์ก็
ทำออกมาเองตั้งใจออกมาเองเนี่ย
ไม่นะครับ บางองค์ก็มีจานแต่เท่าที่
บางทีมันทำได้ยาก นะครับ
เจอก็จะเป็น
อย่างที่ผมเคยเสนอข้อมูลไปนะครับ
มีจานทุกองค์ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง
ว่าพระ
แล้วแต่องค์นะครับ
หลายๆองค์นะครับที่เคยไปพักที่
แล้วก็ ผิว เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อดินนะครับ
วัดระฆังเนี่ย ก็เคยได้
ก็
ผงวิเศษ
สี ของผิวเนื้อดินเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
นะครับเคยได้พิมพ์นะครับ แล้วก็เอามากดพิมพ์
อาจจะ
นะครับเอาผงพิเศษเนี่ยมาผสมกับผงปูนเป็นกะละมังเลยนะครับ
น้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้ม เข้มแบบ
แล้วก็มากดพิมพ์พระ
เป็นกระถางต้นไม้เลยนะครับสีแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น
นะครับ แล้วก็ออกแจกจ่ายชาวบ้านซึ่ง
สีดำเลยก็มี
บาง
นะครับ
พิมพ์เนี่ย
เพราะว่า
ของ วัด
ความ
ของพระที่มาพักเนี่ย
แรงของไฟที่เผาเนี่ยแก่อ่อนเนี่ย
บางพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นพิมพ์ของหลวงปู่นาคเลย
ไม่เท่ากัน
ในยุคนั้นเลย นะครับ แต่เป็นของหลวงพ่อองค์นั้น ไม่ใช่ของวัดระฆัง นะครับ ก็เหมือนกันหลวงพ่อกวยท่านก็หยิบเอาบางพิมพ์มา พอได้มาท่านก็มากด นะครับ ถ้าดีหน่อยคือท่านก็อาจจะกดยันด้านหลัง มันก็เป็นเอกลักษณ์ นะครับ มีจานบางทีท่าน บอกลักษณะ ของเป็นชื่อวัดเลยอย่างเงี้ยมันก็ดูง่าย เพราะยัง มีข่าวนะครับออกมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเอาจริงๆพระองค์นี้ เป็นของวัดนี้ไม่ใช่ของวัดโฆสิตาราม หรือว่าพระองค์นี้ เป็นวัดเป็นโรงงานที่ทำส่ง ท่าพระจันทร์ วัดนั้นก็เอาไป วัดนี้ก็เอาไป วัดหลวงพ่อกวยก็เอาไป ก็เลยทำให้แบบว่า มีข้อแย้งกันนะครับใน คนที่ชื่นชอบพระของหลวงพ่อกวย
ครับ อันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับ ก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับ ซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับ แล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับ ดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็นนะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ 3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ